เคียงปั่นข่อยเรียบร้อยแล้วทุกคน กำลังจะปั่นให้มันเป็นลูกชิ้นว่าซั่น เปิดคลิปเฮ็ดนำเพิ่นสงสัยเฮาสิใช้เคียงปั่นผิดประเภทหรือเปล่าทุกคน ล่าสุดเคียงปั่นข่อยเด็ดสมองทิ้งแล้วทุกคน ไม่หมุนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะเปิดแล้วได้นะ เรียบร้อย ตอนนี้ควันขึ้นนิดๆนะ ทุกคนมองไม่เห็นแต่ว่าชาลิสามองตาเปล่าเห็นเนาะ บ้านนี้นี่ก็กินหึงเลยทุกคน กินเครื่องนะ เรียบร้อยฮ้อนเนี่ยฮ้อน โอ้ย ไปว่าได้สั่งกันแล้วเนาะ นี่เป็นไดบาด ผลการเฮ็ดตามคลิปที่เขาเจ้าบอกมา ล่าสุด เครื่องปั่นเรียบร้อย ไปไม่สั่งไม่ลาเลยอ่ะทุกคนจะได้กินบ่นี่ลูกชิ้นข่อยมื้อนี่ปั่นได้บ่ทันได้กี่รอบนึงบ่ไปบ่หมุนพร้อมเด้บ่หมุนบ่ไป มันเหนียวมันหนืดมันแน่นอิหยังก็ว่าไปคือใดบ่ฮู้ก็ใช้ซ้อนนี่ล่ะซอยมันบัดทีนี้เห็นแต่แอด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 แล้วก็กรึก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 ปุ๊บไปเลย โอ้ยเนาะหืมอิหยังก็ว่าดี เห็นเพิ่นอันเฮ็ดก็ลองสิมาเฮ็ดกินบ้าง ไปซื้อเขามันก็แพงเนาะอยู่เมืองนอกเมืองนาน่ะ เออ เห็นคลิปเพิ่นเป็นพันเป็นหมื่นวิวพู้นบ่ได้เฮ็ดสร้างคอนเทนต์ดอกทุกคนว่าสิเฮ็ดแบบเงียบๆ ตอนนี้มันเงียบบ่ได้แล้ว <laughs> สายจอนหยุมหัวข่อยแท้ <laughs> เคียงปั่น <laughs> จักสิไห้จักสิหัวตอนนี้ <laughs> โอ้ย มันบ่คุ้มค่านะเดะนะซื้อเคียงอะปั่นนี่แพงกว่าไปซื้อลูกชิ้น สรุปแล้วซื้อเพิ่นกินดีกว่าเนาะ <laughs> แอนตาซินบ่รับจ่ายเดะนี่ ไอ้จอนเจ้าอย่าฮ้ายข้อยเด้อเฒ่า เคียงปั่นมันพังแล้ว <laughs> ลำก่อนใดดีนี่หึสิได้กินบ่ล่ะนี่ฮะลูกชิ้นลูกเส้นเพิ่นนี่ก็ได้ ว่าสิเฮ็ดแบบเงียบๆบ่ให้ไทบ้านรู้ล่ะเดะนี่ <laughs> มันอดบ่ได้ทุกคน มันอดที่สิถ่ายคลิปมาบ่ได้ เฮ็ดตามอัน อันช่องใหญ่ๆดังๆพู้นเดะเออ ลูกชิ้นข่อย เลยบ่แล้วจ้อย เคียงปั่นตุยแล้วทุกคน